อใช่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 
คนนี้
ไม่เห็นไม่เห็นอีไม่เห็นไหนวะไหนวะไหนไหนวะไหนมาโชว์วะ
เนี่ย เนี่ย
เออไปตรงไปตรงมาจาไปตรงที่มีผู้หญิงอยู่อะไปตรงผู้ชายไป
เนี่ยกูแบบ ผู้หญิงกับผู้ชายอยู่อ่ะอะ
เออนั่นแหละ
เนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ยลัสโน
ยืนสีขาวอ่ะ
แมปคือกูขาวอะ ไอ้เหี้ยไม่มีคนควักอาวุธได้ด้วยคืออะไรวะ
ไอ้สุพัฒน์มันว่า
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
นะเจ๊นะ
ไหนคนไหนอะผู้หญิงผู้ชายผู้ชายของมันนี่เหรอตู้ไอ้ตู้คอนเทนเนอร์สีขาวอัน
ยืนสองคนเนี่ยแหละเนี่ยตัวเล็กๆอ่ะเนี่ยไอ้ชา
ไอ้เหี้ยขาวทั้งพื้นเลยสัส
อันนั้นไม่ใช่กูอีสัตว์ มึงดู
อันนี้มึงเนี่ย
เนี่ยเหรอ
รอยสักกูเออเนี่ยแหละ
ไอ้เหี้ยขาวทั้งพื้นเลยอยู่ไหนอะ
รอยสักไอ้ชา ดูที่ขาดิเที่ยมาจากร้อยอะไรเขาไป
ไม่อยู่ไหนกันน่ะ
ไหนวะ
นี่รอยสักที่ขาดูดี
อ๋อโอ้ยหน้าหีข้างตู้คอนเทนเนอร์ก็ไม่บอก
ไป รวมมันกลางโกดังไปเห็นปะโกดัง A2 อะ
ๆกลางโกดังเหี้ยไหนวะ
ไปอยู่กันตรงกลางโกดัง
อ๋อ
A2 ไป
เออไปกลางไปเอสองมา
คนไม่มีอะ
เอสเตเชียลอินเดอะคลาสรูมอินเดอะฟิชชิ่งอินเดอะ
ตอนนี้หน้าที่ของเพื่อนกูไปฟังสัก
กนุย
นี่ไงกูรู้แล้วมีใครบ้างเนี่ย
มาซ้อมไอ้เหี้ย
นี่ไงพวกเรา
เนี่ยมาตรงข้างมาลงมาตรงข้างโกดังมาตรงข้างโกดังมาตรงข้างโกดังไหนปะข้าง
เออเนี่ยตรงกลางโกดังเลยเนี่ย
กลางโกดังเลยตรงข้างกลางโกดังอ่ะ
กลาง
เออ
เอ้ย
เออนี่แหละ
<laughs> เอายี่นี่ก่อนไหมนี่เอายี่
หายไปไหนอีก
เอ้
นี่ก่อนไหม
ยเอออันนี้มันเปิดได้เลยปะมันเปิดได้เลยปะ
เออปิดทางไว้ปิดทางไว้ครบ3
ต่อ
นาทีเมื่อไหร่ลุมเลย
โมชา
<laughs> โคตรเหี้ยเลย
ปรับมองคนที่หนึ่งได้ปรับมองคนที่หนึ่งเนี่ย
เออ
ไหนอะอยู่ไหนกันอะไปไหนกัน
เนี่ยเห็นไหม
นี่
กำลังจะอัด
เห็นไหมยืน
กำลังกำลัง
อยู่ด้านบนนี่
เออเนี่ยลุมไปที่นี่คนเดียวเนี่ย
กำลังจะอัดตัวดำไม่ใช่อยู่กำลังจะอัดตัวดำไม่ใช่อยู่
แบบ อีแค่กูเป็นผู้หญิงใส่จะจัดสุดหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่ครับขอเซตหยอดสูตรต่อสูตรพอร์ตสี่มสองห้องใจไข่ด้วยพี่
มันพูดไม่ได้มันพูดไม่ได้
มันพูดอะไรอะ
เออ
ไอ้ <laughs> ยี่นี่ตกใจ
มันงงมันงง <laughs> มองคนที่หนึ่งมึงดูมันมองดิเฮียอะไรวะเนี่ย
โดนหมายหัวไอ้เหี้ยโดนหมายหัว ไอ้เหี้ยโดนหมายหัว
มันน่าจะบ้าคลั่งอะตอนเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยถ้าเมื่อกี้ขึ้นมา
ต้องกระต่างมารับให้ได้อะปะหมาไปกูไม่ว่าง
จริงๆนะเนี่ย อ่อนมันก็คืออ่อนอะพวกคุณไม่ต้องใส่เมคอัพ
แกกระจอกปะละง่ายบางจำไป
ไอ้ที่นี่บอกกูจะออกไงเนี่ย
เออมันคือใครอะ
กูจะออกไม่ได้เดินไว้เดินไว้เดี๋ยวมันออกได้ ไอ้โอ้โหไอ้เหี้ยมันฝ่าไฟแดงว่ะ
กูมายืนด้านบนนี้ด้วยวะ เฮีย
คนไหนอะ
เออไปรวมกันนะบนดีกว่า
ในมอจามันก็ได้มอมันจะแซงหน้ามันได้แค่รอ
เอาไป
มันดูกระทืบเป็นได้แค่นอนนะสัก
แล้วใครไอ้ตัวเหี้ยนั่นอยู่ไหนอะ
โอ้แต่มึงไม่ทำนะไม่ได้
นี่มันแอบเหมือนเดิมอะเราปิดมันดิ ปิดมันดิปิดมันดิ
อ๋อกูแชร์จอยนี่หว่าไอ้เหี้ย กูก็ว่าไหมไอเพกูน้อยจัง
ปิดมันดิปิดมันดิ ใครเนี่ย
แต่ตอนไม่คิดจะเหยียบหรอ
อันนี้เป็นอะไรอะต่อยเหรอ
กูว่าผมใช่
ใช่ใช่
ใช่
ใช่ต่อย
ใช่
เรามีกี่คนเนี่ยเรามีกันห้าคนเหรอ
แล้วคือ
มีกันห้าคน
แล้วคือ
นะ
แล้วคือรีเซ็ตกูต้องปรับไงนี่
ปุ่มโฮมอะรีเชด
ไม่กูต้องกดกูต้องปรับอะไรบ้างอะกูไม่รู้เลยนะ
ตัวเต็งกูเป็นตัวเต็ง เด็กกับมือมันก็จะเซ็ง
โอ้พ่อมึงเหอะ
กูรอเปิดเลย5 วิกูเปิดเพลงเลย
ตามบ้า อย่าให้กูร้ายกาจเบิร์ดได้ติดแต่ปาก
กูเนี่ยไม่ต้องเมคอัพ
กูไม่ค่อยอร่อย
พวกกูก็จอก
เราต้องวิ่งด้วยกันนะเราต้องวิ่งด้วยกันนะ
ด้วยกัน
ไอ้เดี๋ยว
ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใส่นะ
เออเดี๋ยวเนี่ย
รอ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 ไว้ไม่ต้องรีบบวก
เอาเฮียด้านหลังนี้ก่อนเนี่ยเอาเฮียด้านหลังนี้ก่อนเนี่ย
ไหนอะไหนอะ
ที่มันยืนคนเดียวเนี่ย
ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาถ้าใครจะเอา
ไอ้ที่เสื้อแดงอะ
รอมันมาเองดีกว่าไม่ต้องเอาไม่ต้องบวกอยู่เฉยๆได้แหละ
ไม่ได้ด้วยเหรอ
Happy anniversary like a happy birthday.
ถ้า มันอยากใส่ก็รอให้มันวิ่งมาเอา
คิดดูห้าลุมหนึ่งอะ
มาแล้วเว้ย
ไปบาร์ค้างได้นะ
เอาไปปลาค้างได้
เอาอย่างมาอย่างมา
ไปดิเอาไงอะเอาไง
Glorious Glorious
อยู่ไว้อยู่ข้างบนไว้อยู่ด้านบนไว้อยู่ตรง
อยู่น้อย เราจะโดนอะไรปะวะ
ไม่รู้ไม่จริง
ไม่โดนไม่โดน
เออ
กูเอพีกู40อ่ะ
อย่างเยอะอะอีดอกทำง่ายยาก
เอฟมึงเลย
กูวิ่งอยู่ 50อ่ะ
เมื่อไหร่
พวกกู got my hat I don't wanna say
เฮ้ยมันต่อยกันนะ
เฮ้ยด้านล่างใส่กันเลยดูเบอร์
พวก
ดูเบอร์ดีกว่าดูเบอร์ด้านล่างเนี่ย
ขอต้องหัก
พวกกูโคตรจะโหดและพวกกูซัด
แล้วมันต่อยด้วยนะ
like that ฟังพวกเด็ก
เอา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 
เฮ้ย
back ฟังมึงไม่มีทางจะเทียบกู like that
ตัวผิดตัวผิดตัวผิด
ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้ก็เพราะมึงมันก็จบพวกมึงมันมาไม่ได้
อู้กู 30 แบบก็ตุกจัดเลยอ่ะ
ต่อยกัน
โอ้
ปั๊มยางไม่ได้นะบอกเลย
เราเดินดีกว่าเราอย่าอยู่นี่ดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่ใช่
อย่าดันกันอย่าดันกันอย่าดันกัน
อย่าไปหยองนี่มากระทืบแม่งเลยมากระทืบแม่งเลยดิเหี้ย
เฮ้ย
เดินดิเดิน
กูไม่ได้มาก็เล่นตั้งแต่กูเอามาเอาเหรียญ <laughs> กูมาเอาเหรียญกูไม่รีบ
เฮ้ยเหรียญ 100เหรียญนะเว้ยถ้าชนะเหรียญ100เหรียญนะเว้ยเฮีย
เออเหรียญร้อยเหรียญนะเว้ยกูมาเอาเหรียญนะโทษ
เออ
เอ้
ทีเฮ้ยใครมาเฮ้ย
ย ไอ้เฮียมันไม่สนใจเราอ่ะ
เออ
ปล่อยมาปล่อยมา
ไอ้มันต่อยกันต่ออ่ะเออเอาดิ
เอาดิดูมวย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 เออเอาล่วงละ
เออหยงกูตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
เออตายหนึ่งเอ้ยไม่ตายไม่ตายล้มอยู่
ไม่ตายไม่ตาย
ตาย
I don't wanna say กับพวกที่
เอาดิล้ำจัดอ่ะ
แคบ
เออลุมลุมลุม
เนี่ยกูตัวนำไปกูอยู่แกนได้นะ
พวกกูจะโหดและพวกกูซัด like that
เอออยู่แกหน้าไว้ใครโดดมามึงเป็นเดินตัดอ่ะตัด
ฟังพวกเด็กกระจอกและกู
กูเออ
ตัดแล้วมึงกระทืบซ้ำอ่ะ
ไม่ คือไม่คือใครขึ้นมาข้างหลังกูกระโดดก่อนคนแรกเลย
ห้าวทางชนะแต่ว่าพวกกูไม่แพ้
เฮียโคตรเฮียเลย
มันกระจอกพวกมึงมันมา
มึงถ้ามันกระโดดขึ้นมามึงก็มึงมาตัดหน้ามันให้มันล้มแล้วมึงก็ไปซ้ำมันอ่ะ
อุ้ยมีบงบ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 ีบ
แม่จ๋าแม่จ๋า
เฮ้ยมึง
เออ
ไม่จ๋าไม่จ๋าลูกกูไม่จ๋าลูกกูไม่จ๋าลูกกู
วงบีบเราบีบแรงด้วยนะไอ้เฮีย
อยู่ขอบวงไว้อยู่ขอบวงไว้อยู่ขอบวงไว้
มึงสุดมึงเล่นให้สุดมึงเออเยอะเยอะออกตายเลยออกตายสามวิตายเลยสามวิตายเลยสามวิตายเลย
เออเฮียเล่นพับจีอะอยู่ขอบวงไว้
เอ้ย
เอ้ยข้างหน้าหนึ่งเป้าหมาย
หน้าหนึ่งไปเลยไหมวะ
หลังสองอย่าเพิ่ง
ไม่ต้องเรียกเก็บไว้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 
หลังสองเก็บหลังก่อนไหมเก็บหลัง
ตามมาตามกูมากูหัวกระบวนกูหัวกระบวนตามมากูหัวกระบวน
ไอ้เหี้ยมึงก็อยู่ของอยู่ไว้ดิไอ้สัตว์มันไม่มีใครมาเนี่ยไอ้เหี้ยมึงจะเดินไปไหนอ่ะ
เออมันไม่มีใครมาหรอกไอ้เฮีย ไอ้สัตว์
เอาเหี้ยซ้ายกลับมาเอาเหี้ยซ้ายกลับมา
เราไม่เหลือ
มึงหามันทำไมอ่ะ
เราไม่เหลืออีกต้อง85คนไอ้เหี้ย
เชิงก่อนเชิงก่อนอย่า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 
อย่าอย่าเพิ่งโดนดิมึงอย่าเพิ่งอยู่
กูเชิงก่อนกูเชิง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 
อยู่นิ่งไว้อยู่นิ่งไว้ ไอ้ยังอย่าหิวเลือดดิมึงอย่าหิวเลือดดิไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันบีบแล้วมันบีบแล้วอ่ะ
กูเชิงกูเชิง
ถ้าตายแล้วยังไม่ออกให้นะมึงต้องรอจบเกมนะไอ้เหี้ยรอนานนะ
เออจริง ไม่แล้วถ้าเกิดวงบีบจนเหลือเล็กเล็กนิดเดียวแล้ว80กว่าคนเนี่ยไม่ตายทำไง
มันก็จะตายไปเรื่อยๆไงจังหวะตายอ่ะ
เออไอ้เหี้ยมึงไปเสียเลือดก่อนอ่ะกูเคยเล่นแล้วไงด่านเนี้ยไอ้เหี้ย
กดย่อไม่ได้แหละกดย่อไม่ได้แหละ
เออเชี่ยด่านนี้เคยเล่นแล้วเว้ยจริง
กูรู้กูเก็บแล้วไง กูมากูวิ่งเปิดคนแรกแล้วกูก็ตายอ่ะรออ่ะไอ้เหี้ย
หน้ามึงเลย
เอาวงสุดท้ายวงสุดท้ายมันจะปั๊มยาไม่ได้มึงก็ต่อยมันวน
เฮ้ยเฮ้ยมันจะเปิดเราอ่ะขวามันจะเปิดเราอ่ะ
ในวง
กูเล่นตัวบัง
ดึงมาซ้าย
เฮ้ยซ้ายคนเดียวนะเว้ยไปขวาดีกว่าไหม
เออไปขวาดีกว่าไหม
มันก็เยอะเหมือนกันอ่ะเราก็อยู่ตรงนี้ไว้เราก็อยู่
เออเราเดินสายกลางเว้ยเราเดินสายกลาง
เฮ้ยมันอีผู้หญิงกับอีผู้ชายจะเอาเรานะ
ไม่เอามันไม่เอาหรอกมันไม่กล้าเรา
เฮ้ยเปิดประตูเปิดประตู
ยัง
ตัด
เฮ้ยไอ้สองคนนั้นมันจะเอาเราอ่ะเอาปะเอาปะ
ใช่กูบอกแล้ว
เอาไหมเอาไหมสองคนนั้นเอาไหม
เราถามกูเปิด
ไอ้เหี้ยเอาดิเอาดิเหี้ยดิดิ
เฮ้ยมันออกวง
เอ้ยเออเอาให้มันออกวงเอาให้มันออกวง
โมชาระวังโมชาระวังโมชาระวังถอยถอยถอยเอากลับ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 ลงตัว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 
นี่ดีใช่ไหมนี่ดีใช่ไหม
เอ้ย
ไม่นี่
เฮ้ยนะ
โอ้โหเหี้ย70กว่าคน
ไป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 
เฮ้ยมึงอย่ามึงอย่า งงไอ้เหี้ยอย่ามึงวิ่งดิ
นี่อยู่กันเป็นกลุ่มอยู่เฮ้ยใครออกอ่ะ
วง
ขอโทษใจเย็นนะใจเย็นนะ
มันนัวเนี้ยมันนัวแล้วมันนัวกันละมันนัวแล้วเราอยู่ตรงนี้ไว้เราอยู่ตรงนี้ไว้
เฮ้ยไอ้เชี่ยนั่นเจ็บหนักไอ้เชี่ยนั่นเจ็บหนัก
เฮ้ยอย่าเพิ่งเดินอยู่ขอบวงไว้ขอบวงไว้ขอบวงไว้
เฮ้ยมันจะเปิดเราอ่ะเฮ้ยมันเปิดกูมันเปิดกู
วิ่งมั่วกูวิ่งมั่วกูมั่วหนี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 วิ่งมั่วเลย
ตายไม่ได้
ไอ้เหี้ยมึงอยู่ไหนกันน่ะอยู่ไหน
ไม่รู้ว่ามั่วแล้วไอ้เหี้ยมั่วแล้วเนี่ย
กูโดดอยู่กูโดดอยู่
วงนัวเหรอ
เยี่ยเยี่ยเยี่ยโคตรแรง
จะตายจะตาย
เฮ้ยจะตาย
ใจดิ
พี่กูจุกกูจุกกูจุกอยู่กูจุกอยู่กูเดินวนกูเดินวน
โอ้ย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 
ไม่มีใครต่อยกูโดนไม่มีใครต่อยกูโดน
ใช่ไหมสาว
เอ้ยเอ้ยตายเอ้ย
ไม่มีใครต่อยกูโดนไม่มีใครต่อยกูโดนไอ้เหี้ย
เหลือห้ากูเหลือห้ากูเหลือห้าตาย
โอ้โหกูโดนลุมโอ้โหโอ้โหหมัดวงนวลหมัดไม่ออกวงนวลหมัดไม่ออก
กูตายกูตายกูตาย
เอ้ยกูตายไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้เหี้ยละ20คนแย่งชิงกัน ตายหาหมดโอ้โหดูดิดูดิดูดิ
อีผู้หญิงรอดอีผู้หญิงรอดอีผู้หญิงรอด
ไม่ใช่
ใครรอดวะ
เลือดใครคือเลือดเหรอ
มึงไม่กบเหรอมึงกบต่อเลยนะ
พากูเอากลับเลยอ่ะ
แล้วสรุปคนชื่อเลือดนี่คือใคร
เออ
เหี้ย
ไปไหนอะไปไหนกันนะ
หรือว่าไม่มีใครชนะวะ
เฮียเฮีย
ก็ไม่มีเรียน
ไปไหนกัน
ได้ไหมอ่ะ
ไปหอดูดาว
ไปก็เสียเวลาต้องรอนั่งกลับ4 โมงอีก
ไปไหนอะ
หอดูดาวกูมาชแนลหนึ่งหอดูดาว
ไปนะ
เอ๊ะทางงานกู go to someday ละ
เออไปกูซูซัมเดย์อะไรเนี่ย
ไปกินเข้าไปฟาร์มดีกว่า